สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาลองขอลิงก์นะคะ เพื่อรับชำระเงินกัน โดยสำหรับคนที่มี Skrill เนี่ยนะคะ มีบัญชี Skrill เนี่ย แล้วคุณอยากจะกำหนดจำนวนเงิน แล้วก็ช่วงเวลานะคะ เขาก็จะมีช่วงเวลาที่จำกัดของลิงก์นั้นๆ หรือลิงก์นั้นๆก็คือหมดอายุได้นั่นแหละค่ะนะเพราะนั้นเพื่อที่จะให้ผู้โอนเนี่ยเขาสะดวกเนาะในการคลิกนะคะ คลิกเพื่อจ่าย มียอดเงินกำหนดไว้ชัดเจนประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ เวลาคุณล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บใช่ไหมคะ ทีนี้ในส่วนเนี้ยคือเป็นส่วนของการโอนเงินใช่ไหมคะ เราก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างสุดเลยก็คือ request money นะคะ ก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอขอรับชำระนะคะนะคะ อพอคลิกมาแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นว่ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินไปตรงนี้นะว่าคุณจะให้เขาจ่ายเท่าไหร่โอนเท่าไหร่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือสร้างลิงก์ นี่เป็นตัวอย่างสมมุติอขอรับสัก หนึ่งพัน บาท แล้วก็มาสร้างลิงก์ตรงนี้นะคะ ทีนี้พอคลิกแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าโอเคเราจะมีการขอรับชำระ หนึ่งพัน บาทนะนะคะทีเนี้ยคนที่เขาจะจ่ายแล้วเราส่งลิงก์ไปเนี่ยพอเขากดใช่ไหมคะ คือมันก็จะรวดเร็วนะรวดเร็วทันใจแล้วก็คือมันมียอดเงินบอกเลยนะคะว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ตามนั้นอะไรเงี้ยนะคะ จ่ายไปให้ใคร ทีนี้จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลิงก์นะคะที่ปรากฏมาให้เราแบบนี้ เพื่อที่จะให้เราคัดลอก แล้วก็ไปส่งให้ผู้โอนนะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าเว็บของผู้โอนนะคะ เวลาเขาคลิกแล้วเขาจะเจอหน้าเว็บประมาณนี้ อันนี้ก็จะบอกว่าส่งส่งเงินเนี้ยค่ะ จ่ายหรือหมายถึงส่งไปโอนไปให้ใครก็จะมีชื่อผู้รับอยู่ตรงนี้นะคะจำนวนเท่านี้อ่าแล้วทีเนี้ยผู้โอนเขาก็จะคลิกตรงนี้ค่ะ ก็คือจ่ายเลยนะเขาก็จะคลิกเพื่อจะทำการจ่ายหรือว่าชำระหรือโอนนั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้เนาะอันนี้จะให้ดูในส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในหน้า home นะคะ หน้าเออหน้าแรกนะคะ หน้าแรกเนี่ย คือมันก็จะมีข้อมูลตรงนี้ปรากฏว่า เนี่ยค่ะ ว่าแบบมีช่วงอายุนะ คุณจะคุณเห็นคำว่า pending ตรงนี้ไหมคะ ก็คือเหมือนโอเคแหละเราสร้างขึ้นมาเนาะ ก็เหมือนรอให้คนนั้นๆน่ะที่ที่เราจะส่งลิงก์ให้เขาจ่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณก็จะเห็นว่าเขาจะมีบอกช่วงอายุ ทีนี้พอลองคลิกเข้าไปตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะมาดูข้อมูลเพิ่มเติมว่า ลิงก์นี้จะหมดอายุวันที่ ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าลิงก์นี้เนาะ อันนี้คุณก็ลองนับไปค่ะ สร้างเนาะราวๆประมาณวันที่ สิบแปด ใช่ไหมคะ สิบแปด จะหมดอายุประมาณ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็นับแล้วประมาณ เจ็ด วันพอดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอายุของลิงก์เนาะก็ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หรือ เจ็ด วันก็จะหมดอายุนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะว่า ขอรับเท่าไหร่นะคะจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการสร้างลิงก์นะคะที่ง่ายนะต่อการที่คุณจะส่งให้กับผู้โอนใช่ไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับโอนจ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ